สี่สิ่งที่ห้ามพลาดเมื่อมาเที่ยวตลาดน้ำปีกา
หนึ่ง นมัสการหลวงปู่ปานองค์ใหญ่ ตลาดน้ำปีกาของเราตั้งอยู่ในวัดปานประสิทธารามหลวงปู่ปานองค์ใหญ่นั่นเองค่ะ วัดปานประสิทธารามเป็นวัดที่มีประชาชนนักท่องเที่ยวเข้ามาทำบุญไหว้พระขอพรกันเป็นจำนวนมาก เพราะภายในวัดมีความสงบร่มรื่นเหมาะแก่การมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดค่ะ
สอง ตักบาตรพระทางน้ำ สำหรับนักท่องเที่ยวสายบุญ ใครที่มาเที่ยวในช่วงเช้าวันเสาร์เวลาประมาณ เจ็ดโมง จะมีกิจกรรมตักบาตรทางน้ำด้วยค่ะ โดยพระจะบิณฑบาตทางเรือ คนในชุมชนหรือนักท่องเที่ยวก็จะพากันจัดเตรียมของตักบาตรมานั่งรอที่ริมน้ำเพื่อตักบาตรทางน้ำค่ะ
สาม ต่อยมวยทะเล ภายในตลาดน้ำมีการจัดกิจกรรมต่อยมวยทะเลด้วยค่ะ นักมวยที่มาต่อยก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นนักเรียนจากโรงเรียนวัดปานประสิทธารามนั่นเอง ซึ่งทำให้นักเรียนของเรามีรายได้เล็กๆน้อยๆจากการต่อยมวยทะเลค่ะ
พร้อมแล้วไม่พร้อม ไม่รู้ระฆังดังแล้วต้องพร้อมแล้ว สีแดงบอกอยากจะชกเต็มที่แล้วเออสีแดงจ้อง โอ้สีน้ำเงินเอาบ้างครับอ้าวเสียหลักไปแล้วครับตอนนี้ เออจับไว้จับไว้เอออย่าไปยอมอย่าไปยอม สีแดงเอาไงหรือสีแดงจะยอมอ้าว
สี่ ปลาสลิด ของดีในชุมชนของเราคือปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดของเราขึ้นชื่อมาก ทั้งตัวใหญ่และอร่อย ดูสิคะใหญ่เท่าใบหน้าเลย นอกจากนี้ปลาสลิดยังสามารถนำไปแปรรูปได้หลายอย่างด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั้นสีปลาสลิดซาลาเปาไส้ปลาสลิด หรือแฮมเบอร์เกอร์ปลาสลิดค่ะ ยังไงก็อย่าลืมซื้อกลับไปเป็นของฝากด้วยนะคะ
นอกเหนือจากนี้ภายในตลาดน้ำยังมีของขายอื่น ๆ เยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของฝากของที่ระลึก อาหารขนมหวาน ซึ่งมีคุณภาพดีและราคาถูกด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ตลาดน้ำปีกาของเราน่าเที่ยวใช่ไหมคะ อย่าลืมมาเที่ยวตลาดน้ำปีกาของเรานะคะ ชุมชนของเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านปีกา ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ